สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ <laughs> ปู่ฉันเทิงฮ้ายเทิงเฮ็ดงาน <laughs> เป็นธรรมดานะคะ เก็บก้อนหินออกจากทาง มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เลยทุกคน วันนี้ไม่ได้ให้สาวบีมมาเก็บหินนะคะ เพราะว่าน้องนอนยังไม่ตื่น <laughs> เอาน้องมาขายอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคะ น้องตื่นแล้วนะคะ แต่ว่าให้เฝ้าอู่นะคะ ให้น้องเฝ้าอู่อยู่ที่บ้าน เบรกเด้อ บ่เบรกเจ้าถืกด่าเด้อ <laughs> เจ้าถืกฮ้ายเด้อ <laughs> โอ้โห อะไรทุกคน
เอาลงไปยังวะนี่ ฮะ
<laughs> มันบ่ไป หมดเลย เทหมดเลย เออ รถมันติดนะทุกคน ล้อมันฟรีอะ
ลงมา ลงไปหลังไง
ปู่ว่าไง ดึงใช่ไหม ปู่ถอยมาแล้วนะคะ มันลื่นทุกคน ดึงเอานะคะ <laughs> หายไง ดึงนะคะ โอ้ ยังไม่หมดนะคะ ดินยังไม่หมด รถติดนะทุกคน รถติด รถติด ฮึบ ไม่ลง
มันอยู่บ่ บ่ มันอันดาบ่นะ
โอ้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 
<laughs>
ก่อนยังไง
โอ้โห เหม็นขาดเลยทุกคน <laughs> เหม็นคลาดเลย โอ้ ล้อฟรี อ๋อ YouTube ตัวน้อยค่ะ รถเป็นอะไรคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
รถติดค่ะ
รถติดค่ะ ไหนพูดสิ ให้ FC ฟังสิ
รถติดค่ะ
โอ้ รถติด โอ้ รถคันนี้ของใครคะ
ของปู่วีค่ะ
อ๋อ ของปู่วีค่ะ
นี่นะคะ ถ่ายอยู่นะคะ
อ๋อ นี่นะคะ ไหนพูดสิ
นี่นะคะ ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ ถ่ายคลิปอยู่
นี่นะคะ
ตอนนี้รถเป็นอะไรคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
รถติดค่ะ
โอ้ รถติดค่ะ
ด่างที่ดันกองดินได้บ่ล่ะบ่าว
อันนี้ดินยังไม่ออก ยังไม่หมดเลยนะคะ
อ๋อ ดินยังออกไม่หมด โอ้ย ทำไมรู้จักพูดจังเลย
นี่นะคะ นี่ จะออกไหมนะคะ
โอ้โหโอ้โห
นี่นะคะ
จะออกไหมคะน้องมิว
น่าจะออกนะคะ
น่าจะออกนะคะ
คิดว่าจะออกไหมคะ ทุกคน
เออออกไหมทุกคน
ใช่
บอก FC สิ
FC มาลุ้นกันสิว่ารถจะออกไหม
เออโอ้
นี่
ได้ยินไหมคะทุกคน น้องมิวบอกว่า FC มาลุ้นกันนะคะว่ารถจะออกไหม
นี่รถก็ยังไม่ออกนะคะ
ทีมงานอะไรคะน้องมิวทีมงานนี้ทีมงานอะไร
อะไรนะ
ทีมงานป๋าเหลา
ปลาเหลานะคะทีมงาน้ปลาเหลา
โอ ทีมงานป๋าเหลา <laughs>
นี่รถจะขึ้นนะคะทุกคนลุ้นมานะคะ ลุ้นมานะคะ ยกดำนะคะตอนนี้ก็กำลังยกดำนะคะ นี่ยกดำต่อนะคะ นี่นะคะกำลังทำให้รถมันออกนะคะ คือดินมันไหลไป ตอนนี้ ก็จะทำให้รถดำออกนะคะรถดับนะคะรถดับ
โอ้รถดับ
นี่แล้วก็สตาร์ทใหม่นะคะจะเหม็นๆนะคะ
เห ม็นคาร์ดมากเลยใช่ไหมน้องมิวเหม็นคาร์ดไหม
ใช่ค่ะเหม็นมากเลยค่ะ นี่นะคะก็ยังไม่ออกอีกนะคะ
โอ้โห โอ้โหเกือบแล้ว
นี่นะคะจะออกแล้วนะคะจะออกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมลุ้นมานะคะว่าจะออกไหมคะ
เออ ลุ้น
ลุ้นมานะคะ
ลุ้นกันนะคะ
ลุ้นกันนะคะ ว่ารถจะออกเลยนะคะสรุปก็คือจะออกแล้วนะคะ
โอ้โห
จะออกแล้วนะคะ นี่นะคะสภาพจะเป็นแบบนี้
พูดเก่งขนาดนี้ต้องมี FC แล้วนะเนี่ย
นี่นะคะเอาก้อนหินอัดไว้นะคะ
ก็ให้ว่าหินอัดอะไรไว้คะ
<laughs> เอาก้อนหินไม่ให้มันจม นี่ เอาลงคิดว่ารถจะออกไหมคะดินยังเทไม่หมดเลย ดินยังเทไม่หมด <laughs> ดินยังเทไม่หมดนะคะ นี่นะ มันสภาพว่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นของคุณครูมัน <laughs> โอ้โหโอ้โห
ออกไหมน้องมิวบอกคุณผู้ชมสิคะ
คุณผู้ชมคะจะออกไหมคะ นี่นะคะ นี่
ล้อทำไมล้อมันหมุนติ้วติ้วเลยคะ
ใช่ เพราะว่า รถดำ นี่ นี่ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ก็มีคนผู้ช่วยนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ยังขึ้นไม่ได้นะทุกคน
แชร์
เดี๋ยวมาฟังเสียงเด็กน้อยบ่นนะคะ ไหนอธิบายสิ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังด้วยสิ
นี่นะคะ รถติดนะคะ ยังไม่ออกเลย หลายรอบแล้วนะคะ
โอ้ หลายรอบแล้วเนาะ รถติด
อีกแล้วนะคะ สงสัยน่าจะใส่ดินเยอะเกินไปนะคะ มีแต่หิน ใส่ดินเยอะเกินนะคะ นี่นะคะ คิดว่าจะออกไหมคะท่านผู้ชม
ฟ้าใต้มันดีเนี่ย ฟ้าใต้มัน
ยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้ดินยังออกไม่หมดนะคะ ดินยังออกไม่หมดนะคะ
ดินเหลือเยอะไหมคะ
เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สงสัยจะใส่ดินเยอะเกินไป
อ๋อ ใส่ดินเยอะเกินไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วมันจะออกไม่ได้ มันมีแต่หิน
โอ้ ไม่ช่วยยก
รถคันนี้จะออกไหมคะ
ช่วยยกฝาท้าย
ท่านผู้ชม คิดว่ารถคันนี้จะออกไหมคะ นี่นะคะ ไม่ออกสักทีนะคะ
ฝั่งนู้นค่ะ อุ้ย ควัน
ไปด้วย
โอ้โห มัน โอ้ย ฟัง
จอดอยู่ในรถปิกอัพก็แม่น
ล้อฝั่งนี้มันไม่ขยับเลยทุกคน โอ้โห โอ้ มันติดแล้ว กำลังเอาก้อนหินมารองนะคะทุกคน
ดินมันเละดิ
มันเลน เอาก้อนหินมารอง เก็บก้อนหินกันนะคะ
มันจะขึ้นก็บ่ขึ้นเลยบ่ ตั้งใส่เถอะ พี่ใส่ อ๋อ ลองมึง
รอดูนะทุกคน มันจะขึ้นไหม เกือบแล้ว
ถอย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 
อือหือ
เอาก้อนหินใส่บ่บอกกู กว่านี้กว่านี้
เอาหินใส่อีก มันครึ่งล้ออ่ะทุกคน ดินมันเละอ่ะ เหยียบลงไปเกือบครึ่งล้ออ่ะ
มึงเห็นนั่นแหละ